แบบนี้พ่อเล่นกีตาร์ให้ฟังไหม
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ขี้เกียจฟังไม่ชอบ ไม่เอาไม่ฟัง
ฟังหน่อยเถอะ เพลงเดียวเพลงเดียว
ไม่เอา
นิดเดียวตึ้งเดียว
ก็ไปเปิดไลฟ์ช่องตัวเองไหมอะ
ตรงไหนวะผมงอก
ดึงไหมนี่ไง
อย่า
ไปถ่ายละครจริงปะเนี่ย
อุ้ย อุ้ย
เริ่มน่าสงสัยแล้วนะ
อุ้ย เอาเลยเหรอเริ่มเลยไม่มีเวลาเลยครับมันมี
นี่ไง
ไลฟ์กับเพื่อนๆ
เพื่อนๆเขาบอกว่าอยากดูแม่ไม่ได้อยากดูพ่อ
ขอโทษครับ
ไม่เขาต้องแบบอิจฉาเจมส์ที่มีแฟนเป็นหนู เขาได้ของดีของแรนะ
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม แอดมินจะชวนทุกท่านไปชมเรือนหอของพระเอกซูเปอร์สตาร์อย่างเจมส์จิรายุกับภรรยาสาวนอกวงการโฟมเบญจมาศหลังจากแต่งงานไปไม่นานก็จะได้เห็นโมเมนต์ของทั้งคู่ออกมาไลฟ์พูดคุยกับแฟนคลับจนล่าสุดมีดราม่าขึ้นมาว่าทางภรรยาสาวไม่ให้เกียรติสามีเลย
ไม่เขาต้องแบบอิจฉาเจมส์ที่มีแฟนเป็นหนู เขาได้ของดีของแรนะ
เขาบอกว่าแบบผู้ชายพระเอกโซเอาไปอีกหนึ่งเนี่ยบอกอะไรสาวๆ
เดี๋ยวดูแลให้นะคะ
เพราะผมเคยมีประสบการณ์และเคยเลือกของขวัญอะไรให้เขาเงี้ย
โอ้ไม่ได้เลย
โห
เทสไม่ดี
เนี่ยเดี๋ยว digital footprint เขาไปบอกโอ้เนี่ยวาเลนไทน์ให้ของขวัญเขาแล้วชอบมากอะไรเงี้ยไม่มี
เทสไม่ได้ ไม่ได้
เขาชอบอะไรผมชอบหมดครับ ชอบอะไรที่สุดต้องชอบเขาที่สุดอยู่แล้วฮะ
โดยก่อนหน้านี้ในสัมภาษณ์งานแต่งของเจมส์จิรายุกับโฟมก็มีหลายๆคอมเมนต์ที่ชื่นชมเธอเป็นอย่างมาก อย่างเช่น ดูแล้วผู้หญิงเป็นคนกล้าคิด กล้าทำ กล้าตัดสินใจ และเป็นคนมั่นใจในตัวเอง เราว่าจุดนี้แหละที่ทำให้เจมส์จิตกหลุมรักบางคนมองว่าคุณโฟมตอบห้วนๆ อย่างนั้นอย่างนี้ จริงๆ แล้วเขาเป็นธรรมชาติค่ะ ไม่ได้ปรุงแต่ง ไม่ได้มาเรียบเรียงคำตอบให้ฟังลื่นหู เขาตอบตามธรรมชาติของมนุษย์ดูจริงใจ น่ารัก สวยมากค่ะ เหมาะสมมาก taste เลือกของขวัญอาจไม่ดี แต่ taste เลือกเมียนายดีมากพอหลังจากเข้าพิธีวิวาห์อย่างชื่นมื่น เจมส์จิรายุกับโฟมเบญจมาศก็ออกมาแชร์โมเมนต์น่ารักน่ารักผ่านทาง TikTok ที่ใช้ทำคอนเทนต์พูดคุยกับแฟนคลับ แต่ล่าสุดกลับมีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นมา เจมส์จิรายุอยากเล่นกีตาร์ให้โฟมฟัง แต่เจอภรรยาสาวช็อต feel แรง ซึ่งมีบางช่วงบางตอนที่เจมส์จิรายุอยากจะโชว์เล่นกีตาร์ร้องเพลงให้ฟัง แต่ทางด้านภรรยาอย่างสาวโฟม กลับพูดออกมาว่าไม่เอา ขี้เกียจฟัง ไม่ชอบ ทั้งยังบอกให้สามีไปเปิดช่องของตัวเอง งานนี้ทำเอาแฟนคลับที่เข้าไปดูถึงกับคอมเมนต์จนเกิดประเด็นดราม่าขึ้นมา อาทิต้องดูตอนเรื่องพูดไปฮันนีมูนใกล้กันจนดูแคลน บางเม้นบอกเขาขี้อาย แต่ถ้าตามดูทุกไลฟ์คุณเขา shot feel เจมยิ้มแห้งทุกไลฟ์อ่ะทำไมพูดไม่เพราะกับเจมส์จิเลยคะ สามีภรรยาควรให้เกียรติกัน ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ยิ่งสามีเป็นดารา เราต้องให้เกียรติในงานของเขา ภรรยาควร support ในส่วนนี้นะคะ #เอ็นดูเจมส์จิจัง จะรอดไหมคะ ชีวิตคู่ อยากแสดงออกให้แฟนคลับเห็นว่าตัวเองมัดใจเจมส์จิได้จนเหลิง ความมั่นใจมันดี แต่ถ้ามันเกินไปมันจะชิบหายนะหนู ไม่ว่าจะอยู่กัน 10 ปีหรือ 20 ปี สนิทกันแค่ไหน การให้เกียรติคนรักของเราต่อหน้าคนอื่น เป็นสิ่งที่สำคัญและควรทำที่สุดนะคะ ทำไมฉันสงสารเจมส์จิของฉันอ่ะ เริ่มจากเล็กๆน้อยๆนี่แหละ สะสม สักวันถ้าไม่ไหวจริง ก็ไปกันไม่ได้ นี่คือคนที่ผู้หญิงหลายๆคนอยากครอบครองเลยนะคะ ได้ครอบครองแล้วช่วยรักษาน้ำใจเขาหน่อย จริงๆ แล้วโฟมอาจจะเป็นคนไม่หวาน พูดไม่เพราะ แต่จริงๆ แล้วน่า support สามีนะ ตั้งแต่คบกันแรกๆ เปิดตัวไม่ได้ จนถึงตอนนี้ที่แต่งงานกันแล้ว ความรักหลายปีอาจจะไม่หวานเหมือนเดิม
ไปถ่ายละครจริงปะเนี่ย
อุ้ย อุ้ย
เริ่มน่าสงสัยแล้วนะ
อุ้ย เอาเลยเหรอเริ่มเลย
ใครเห็นที่ไหนบอกด้วยนะคะ
อุ้ย พัดนะ
ไม่ได้มีแบบว่าพ่อสู้ๆนะแม่เป็นกำลังใจให้อะไรอย่างเงี้ยไม่มี
เออไม่มี อย่าทำตาม
ทำงานให้มันดีๆนะอย่าให้คนอื่นเขาบ่น
โอ้ยไม่ได้ออกกำลังกายเลยว่ะเศร้าจัง
ถ้าใจมันอยากออกมันออกตอนไหนก็ได้บ้านก็มีฟิตเนสอ่ะ
ไม่มีเวลาเลยครับมันมี
นี่ไง
ไลฟ์กับเพื่อนๆ
เพื่อนๆเขาบอกว่าอยากดูแม่ไม่ได้อยากดูพ่อ
ขอโทษครับ
เนาะ
ครับไหนว่าผมงอก
ดึงไหมนี่ไง
อย่า no
ว่าจะปัดจะแบบกบให้เดี๋ยวคนอื่นเขามาเห็นแล้วเขาก็จะทักอีกนะ อันนี้เครียดงานแหละ เขาน่าจะเครียดงาน
เครียดแม่นั่นแหละ แบบนี้เขาเล่นกีตาร์ให้ฟังไหม
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ขี้เกียจฟังไม่ชอบ ไม่เอาไม่ฟัง
ฟังหน่อยเถอะ เพลงเดียวเพลงเดียว
ไม่เอา
นิดเดียวตึ้งเดียว
ก็ไปเปิดไลฟ์ฟังตัวเองไหมอะ
ต้องบอกเลยว่าเจมส์จิเป็นอีกคนหนึ่งที่เตรียมพร้อมสำหรับการสร้างครอบครัวของตัวเองไว้เป็นขั้นเป็นตอนมากๆ ทั้งสร้างบ้านที่พิจิตรให้กับคุณพ่อคุณแม่ พร้อมกับซื้อที่ดินเพื่อปลูกพืชผักผลไม้ให้กับคุณพ่อคุณแม่ ให้ท่านได้มีงานอดิเรกในช่วงวัยเกษียณ นอกจากนี้เจมส์จิได้สร้างบ้านหลังงามใหญ่โตสมฐานะของพระเอกซุปเปอร์สตาร์ของเมืองไทย เป็นบ้านในฝันที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์เพื่อรับรองการสร้างครอบครัว และเผื่อมีทายาทในอนาคต เป็นบ้านเรือนหอที่สร้างไว้ต้อนรับสาวโฟมนั่นเอง เจมส์จิเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าเขาใส่ใจทุ่มเทและเข้ามาดูแลการสร้างบ้านหลังนี้ด้วยตัวเองเพราะเป็นบ้านหลังแรกบ้านในฝันที่สร้างจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองบ้านหลังนี้เพิ่งสร้างเสร็จไปไม่นานจะเป็นบ้านแนวโมเดิร์นหรูหรามีสระว่ายน้ำตรงกลางมีห้องฟิตเนสขนาดใหญ่ส่วนห้องครัวก็จะมีขนาดใหญ่เช่นเดียวกันมีเตาอบทำขนมด้วยซึ่งห้องครัวขนาดใหญ่แบบนี้เหมาะมากกับโฟมที่ชื่นชอบการทำอาหารเป็นชีวิตจิตใจภายนอกยังตกแต่งไม่เรียบร้อยแต่สำหรับภายในตกแต่งเกือบเสร็จหมดแล้วแต่ยังไม่ได้ลงตัวมากที่บอกว่าเสร็จไป 99.99% แล้วเพราะว่าภาพที่คิดเป็นอีกแบบนึงแต่พอมาอยู่จริงๆมีบางจุดที่ต้องเพิ่มเหมือนที่มีคนบอกว่าบ้านก็เหมือนกับการใช้ชีวิตจะค่อยๆเติบโตไปกับเราไม่มีทางที่จะสร้างเสร็จได้ในครั้งเดียวโซนห้องนั่งเล่นตอนแรกตั้งใจจะทำเป็นแมนเคฟหลังจากที่ทำแบบมาหลายดราฟก็ยังไม่ลงตัวสักทีเพราะมันดูดิบมากเกินไปและอยากสร้างทีเดียวหรือไม่ได้อยากรีโนเวทบ่อยๆเลยใช้เป็นแบบเปลี่ยนสีไม้และตกแต่งกับหินธรรมชาติห้องกินข้าวเป็นห้องที่ได้เห็นบ่อยที่สุดเพราะเป็นห้องที่ใช้ถ่ายทำคอนเทนต์บ่อยหน้าบ้านมีสระว่ายน้ำและต้นโอลิฟ 1,000 ปีด้วย ไม่นานมานี้โฟมก็ได้ทำคลิปพาทัวร์บ้านของน้องหมาน้องแสนดีถึงจะเป็นบ้านหลังเล็กแต่ถูกออกแบบมาเป็นอย่างดีภายในมีทั้งแอร์เครื่องฟอกอากาศกล้องวงจรปิดโซฟาลิ้นชักและที่นอนนุ่มๆเรียกว่าเป็นบ้านในฝันที่สร้างจากน้ำพักน้ำแรงของพระเอกชื่อดังของเมืองไทยก่อนหน้านี้ก็ได้อัปเดตให้แฟนคลับได้ชมเรื่อยๆจนตอนนี้สร้างเสร็จสมบูรณ์แล้วท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ ในครั้งต่อไปแอดมินจะชวนไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้างท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe หรือกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ